อืม สวัสดีครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟ พี วี อี เอ่อ พี วี พี นะครับ ไม่ใช่ พี วี อี นะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมการเอาชีวิตรอดจากเจ้าทีเล็กนะครับ จาก จากคลิปที่พี่ทำลงไปเมื่อวันศุกร์หรือเปล่านะครับ วันศุกร์หรือวันเสาร์นะครับ ก็จะมีการกิจกรรมนะครับของ พี วี พี นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟเลยนะครับ เอาชีวิตรอดจากไอ้เจ้าทีเล็กนะครับ คนที่ชนะจะมีแอมเบอร์กับสัตว์ให้เลือกนะครับ จะเลือก จะเลือกเอาสัตว์สามตัวหรือว่าจะเอาแอมเบอร์หนึ่งแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่สนามกันเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครอยู่ที่สนามบ้างครับ คนที่จะลงกิจกรรมก็ไปอยู่ที่สนามได้แล้วนะครับ ทุกคนในเซิร์ฟสามารถลงได้นะครับ คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะได้รับของรางวัลไปนะครับ สนามก็อยู่ข้างเสาแดงเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าคนมาพร้อมกันสองทุ่มเราก็จะเริ่มกิจกรรมเลยนะครับ สนามอยู่ข้างหน้าเกาะเสาแดงนะครับ เกาะเล็กๆนะครับ <coughs> จะมีกรงของไอมินไว้อยู่นะครับ กรงวงกลมนะครับ นี่นะครับกรงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป passive T-Rex ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ T-Rex บอสของเราก็อยู่ในกรงเรียบร้อยนะครับ โอ้เลือดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยว passive ไว้ก่อนนะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับ damage อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดนะครับ จะได้ยินเสียงคนด้วย เดี๋ยวเราไปอยู่นอกสนามรอนะครับ รอคนมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ นี่ครับก็มาหลายเผ่าแล้วนะครับ คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายก็จะรับของรางวัลไปนะครับ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะครับ ทุ่มห้าสิบเจ็ดนะครับ เหลืออีกสามนาทีนะครับ โอ้ชุดเทคหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในดิสนะว่ามีคนอยู่ในห้องกิจกรรมหรือเปล่านะครับ ค่อยมาสนามแล้ว
เดี๋ยวเติม
กิจกรรมจะเริ่มแล้ว
เนี่ยคนเนี้ย
เตรียมอะไรยิงที่นึง
เนี่ยไอ้คนเนี้ย
ชุดเทค
ที่
เสียเปรียบ
ที่พี่ในบ้านเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ยเนี่ย
กิจกรรมจะเริ่มแล้ว
อะไรพี่ต้องกิจกรรมจะเรื่องอะไร
จะเริ่มอะไรจะสองจะสองทุ่มแล้วนี่
ไม่มีหรอกกิจกรรมเนี่ย เอ้ยใจเย็นๆสิพี่ต้อมโอ้โหจะรีบไปไหน
เย็นยังไงสองทุ่มก็ต้องสองทุ่ม เหลืออีกสองนาทีนะครับ
รีบเกินอ่ะรีบเกิน
อีกสองนาทีไม่มาก็อด
พี่ต้อมพี่ต้อมเคยเคยเห็นคนเลือนไหมผมผมจะเอากีตาร์ไปจอดไว้
เนี่ย เนี่ยบอยเนี่ยเก่งเนี่ยบอยเนี่ยเนี่ยคนนี้เก่งเนี่ยคนนี้เก่ง
สองทุ่มใครไม่มาเข้า ถ้าหลังสองทุ่มเข้าสนามไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีชุดเทคอะเสียเปรียบอะ ดูดิเขามีทั้งชุดเทคทั้งโล่ผมไม่มีอะไรเลย
ฝาก
เนี่ยคนนี้เก่งเนี่ย
ฝากเลงไอบี โอ วาย ก่อนนะ บีโอ
ลิน
วาย เหรอ
ลินไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวเตรียมกระสุนครับ
ใช่ใช่ โอ้ย
ปากลิงมันปากลิงมันโดยเฉพาะ
ไม่ลงได้ไงพี่
ไม่เห็นมาเลย
พี่ต้องผมเสียเปรียบอะผมไม่มีชุดเทคอะเสียเปรียบอู้ ขี้โกงขี้โกง
โอ้ ขนาดขนาดคนมี
แบนชุดเทคแบนชุดเทค
คนมีบูปินไม่ ไม่ครับนะ คนมีบูปินสุดเทคไม่ยอมครับ
ของไม่มี มาครับจะเริ่มนะครับจังหวะนี้ ยิงกันได้เหรอพี่ต้อมยิงกันได้เดี๋ยว
ไปกี่นาทีแล้ว ห้าสิบเก้า ก็อยู่ในสนามรอ
แบงค์ แบงค์
อะไรอีก
เข้ามาอยู่ในสนามรอ
เอาเอาเอาชุด เอาเอา เอาชุดเทคในตัวตัวนก พี่จะทิ้งไว้ให้สองเซต
ไหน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 
เอา นิวไม่ลงเหรอลงได้ทุก
ตัวนกไหน
ในตัว
คนเลยนะ ลงได้ทุกคนเลยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ลงผมลงโอ้ ใครตีกูเนี่ย
ใครตีกูเนี่ย
ก่อนไอ้เหี้ยเล็บยาวป่าควรต้องตีนจัด เล็บยาวป่าเล็บยาวป่า
เข้ามาในสนามเร็ว
พี่ต้อมกระทาฟาดหัวผมนะ ถ้ารู้ว่าใครตีนะ ยิงยิงทิ้งหมดอ่ะ
เออ ไหนไหนไหนจุดเทค
แป๊บนึงนะอย่า อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดในตัวนกพี่นะ
ไผ่มันอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้เอาชุดเทคเลยแป๊บนึงผมเอาชุดเทคก่อน
ไม่ อย่าเพิ่งเปิดในตัวนกพี่
พาสซีฟสัตว์ด้วยนะ พาสซีฟสัตว์เอาที่มาจากไกลๆนะ เดี๋ยวมันมากัดไอ้ทีเล็กอะ
อ้าวพี่นรินทร์ พี่น
อย่าอย่าเลย
ไปทำมา
ไหน
อย่าทำนี่เลย
สองทุ่มหนึ่งนาทีแล้วนะเข้ามาในสนามเลย
เดี๋ยวเร็วพี่นิวเขาจะเริ่มเลย
เข้ามาเร็ว
ตีไม่ตาย
ไหนชุดเทคอะ
แป๊บนึงใจเย็นๆมันแหลกอ่ะ
เดี๋ยวมันจะยาวนะ เดี๋ยวมันจะยาวนะเร็ว
เขาจะเริ่มเลย
เฮ้ยเนี่ยคนนี้ก็เก่งคนนี้ เนี่ยคนนี้
ไม่
แต่
ก็เก่ง
พี่ต้อง
ก็เรื่องของ
เก่ง
นึงแป๊บนึงขอ ขอเวลาก่อนมันแหลกขอรีเกม
เนี่ยคนนี้เลย
ไม่ทันแล้วเข้ามา
เนี่ยคนนี้ก็เก่ง
เดี๋ยวมันจะนานนะ
ไม่ขอเวลาก่อนขอ
เดี๋ยวมันจะนานนะ กว่าจะตายนี่นานนี่
ไม่ขอเวลา
ช้าจริง
ขอขอเวลา
เวลาอะไรสองทุ่มแล้ว
ขอเวลารีเกม
ๆไม่มีอ่ะชุดเทคอะช่างมันเถอะ
เข้ามานอนในสนามนี่
เอาแบงค์เอาดิตัวนกเนี่ย
ไปไหน
ตัวนกเนี่ยนกพี่เนี่ย
มาเข้ามาในสนามเลย
ไปพี่ต่ำเอาชุดเทคดู
เราใกล้แข่งกันนะแม่ นะ น้องไผ่
หรือแต่จะท้าเลยพี่นรินทร์เนี่ยไว้ใจไม่ได้
เข้ามาเข้ามาเร็ว จุด
แข่งก่อนเลย
จุดเทคมันตีไม่สลบหรอก สลบยาก
ไม่ตลกไม่ตลก
ฮัลโหล
ถ้าไม่อัพ
ไม่สลบก็บ้าแล้ว
ถ้าไม่อัพ damage ของเราเยอะๆไม่สลบหรอกยาก
ใช่หรอ ไอ้เหี้ย damage ตัวผมสามร้อยอะพี่
มาเหลือใครไม่เข้าบ้าง เข้ามาเข้ามาเหลือหมดหรือยัง
พี่เน อัดแน่เดี๋ยวพี่เนอัดแน่อะเอาดิ
หมดหรือยัง ไม่มีแล้วใช่ไหม
หมดแล้วมั้งพี่ต่ำ
ปิดแล้วนะ อยู่คนละมุมเลย
ไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยโดนตีแล้วเป้งอ่ะ
เอ้ยโกโจโกโจโกโจไอไอแบงค์ไอแบงค์ไอโกโจไอแบงค์มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งน้ำไอโกโจไอแบงค์
เริ่มแล้วเหรอพี่ต้อมเริ่มแล้วเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันเริ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันปาแล้วมันปาระเบิดแล้วน่ะไอ้เหี้ย
เอาชีวิตรอดจากทีเล็กนะไม่ใช่จากคนนะ
ปั๊บปั๊บ พี่ต้อมพี่ต้อมปั๊บพี่ต้อมแป๊บนึงพี่ต้อมแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
ทำไมอ่ะ
เอาแค่หมดเลยเนี่ย
ดีแล้ว
เอาละเริ่มแล้ว
ปีน สไปเดอร์แมนมาดิสไปเดอร์แมนอ่ะไปเจ้า
เอ้ามันมีคนกวนตีนใครเนี่ย ใครเนี่ยเยี่ยโคตรกวนตีนจัดเลยไอเผาโขดหินปะเนี่ยแบงค์ช่วยพี่หน่อยแบงค์
ช่วยอะไรอีกกำลังสวมบทบาทเป็นสไปเดอร์แมนอยู่
เออช่วยกูมั่งดิกูสาย
สไปเดอร์แมนอยู่ไม่ว่าง
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
โอ้โหไอ้แบงค์ จะช่วยกูเลยโน่
ไอ้คุณ โอ้
ไอ้โกโจอยู่ด้วยกัน ไอ้
ไอ้ห่าอยู่เผ่าเดียวกันได้เท
โกโจวิ่งเอาตัวตลกไป
บอกว่ามันช่วยไม่ได้คุณก็ทำความดีไม่มีใครเห็น
ความดีหาอะไร ไอ้โกโจอย่านะไอ้โกโจมึงอย่าเอากูนะโกโจ
ทำไมทีเล็กไม่กัดเลยวะ
พี่ต้อม เอาชีวิตรอดจาก
ไอ้บอยมันเกาะ
สัตว์เป็ด
ไอ้บอยไอ้บอยมันเกาะอยู่หางทีเล็กกับเพื่อน โอ้ไม่มีอะไรทำเลยไงวะ
ก่อนอยู่เฮ้ย
ทีเล็กทำไมไม่กัดเลยเนี่ย
เหี้ยทีเล็กมันจะเอากูไอ้เหี้ยทีเล็กมันกัดกู
เอาใครตายนิวตาย
ไอ้เหี้ยกูเท่เหี้ย
ลง
นิวตาย
เอาเพื่อนกูเลยโน่
ลงมาลงมา ไอ้ทำไม
โอ้ยพวกสันขวานเหี้ย
ไอ้เหี้ย โคตรกากเลย
ไปไหมครับ โอ้ยพวกสันขวาน
พี่นิวโคตรกาก
ไอ้เหี้ย ขวา
มึงนั่นเลยกากไอ้เหี้ยไม่คิดด้วยไอ้เหี้ยกูเทคคืนมาเลย
โอ้ยไอ้รอเล่นเลยพี่นิว
นิวตายคนแรกเลยนี่
อะ
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
พี่ลินตีไปทั่วเลยพี่ต้อม
เอาให้หลับเอาให้หลับเอาให้อยู่รอดไอ้คนนอนมันจะอยู่รอดก่อน
แล้วก็อยากให้กูรู้ด้วยคนที่ตีกูใครอ่ะ
ใครสะ คนคนคนสลบ คนสลบน่าจะรอดอ่ะ
เผาคน
กูต้องลงก่อนไดโนเสาร์มันจะไม่ไดโนเสาร์มันจะไม่ target เขานะ
ไม่ เดือดเลยพี่ต้อมเดือดเลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไอไประเบิดหมอก
เอาเลยเนี่ย เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้คนที่มันอยู่บนกำแพงเนี่ยมันน่าโดนกว่าอีก
ใครโดนตายไม่รู้คนที่สองแล้ว
เฮ้ยวิ่งวิ่งเราไผ่ไอ้ไผ่วิ่ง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  ไอ้ไดโนเสาร์ไอ้ไดโนเสาร์ ไอ้เหี้ยเรื่องการทรมานคนอะบอกเถอะ กูไม่ที่หนึ่ง
เดือดพี่ต้อมเดือดเดือดเดือดจริงเดือดจริง เดือดจริงไม่จริงนะ
มึงมึงมึงเคยเห็นคนแบบตายตายแล้วเหลี่ยมฆ่าคนอื่นป่ะเดี๋ยวกูจัดให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยวไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรโอ้ยยิงกันแล้วพี่ต้อม
พี่ต้อม
พี่ต้อมยิงกันแล้วนะ
พี่ต้อม พี่ต้อม พี่ต้อมเห็นเห็นคนเดือดแล้วมันแบบเลือนป่ะ
เดี๋ยวรายกิจกรรมตายแล้วก็จบไง
พี่ต้อมยิงกันได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลือนให้ดู
ไอ้ไอ้ลูกท้องเก็บไว้ดิไอ้หนู
ให้ดูพี่ต้อม
ก็จังหวะนี้
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
แพ้แพ้ก็ต้องนั่นก่อนดิ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนแทนแทน
เอาเอาง่ายๆนะพี่ต้อมคนที่ผมจะฆ่าคนแรกเลยไอ้แบงค์
อย่าดิเอ้ยแพ้แล้วก็หยุดดิเอ้ยยิงได้เหรอพี่ต้อมยิงได้เหรอเฮ้ย
ได้ ยิงเลย
เอ้ยมันยิงอ่ะ
แต่ก็เลยลูกแต่เลยลูก
เออเล็งกูแล้วพี่ต้อมไปหน่อยเอาไอ้ทีเล็กนี่ไปหน่อยไปไปชิวๆ อาจจะกัด
ไป ไปอยากเห็นคนสลบเปล่า
ทำไมทีเล็กไม่เดินเลยวะ
ใครยิงวะ
พี่ต้องไปขึ้นผี
ทีเล็กมันล็อก ทีเล็กมันทีเล็กมันเล็งคนอยู่
เล็งแรมยืนอยู่ที่เดิม
พี่ต้อมช่วยหน่อย ใครก็ได้ล่อมันไปหน่อยเออขอบคุณใครล่อไป รักคนนั้นที่สุด
ไอเด็กเหี้ยมึงล่อมันทำไม
มันไม่เห็นคนไงมันคนมันวิ่งไว
เฮ้ยจ้ะ
ไอ้เหี้ย
คน เลี้ยนย่อมอยู่เสมอ พี่ต้อมยิง
ไอ้นี่ ไอ้ไผ่ยิงกันมันตกสลิงลงมาแล้วไผ่
งั้น
ไอ้เหี้ยนี่เล่นนกกูนะเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เล่นนกกูนะเดี๋ยวกูไล่จิกให้หมดอะ
ตายไปสามคนอยู่ตอนนี้
ไอ้แบงค์ไอ้ตัด
ตอนนี้มีในประวัติตายอยู่สามคนละ
ไอ้เหี้ยมันมันเลยอ่ะมันแหละไอ้ ยังไงก็ยังไงยังไงของก็อยู่ในเผ่าพันธมิตร เพราะว่า
ไอ้แบงค์ยิงกูตายได้แบงค์
เดี๋ยวใคร เดี๋ยวใคร
ไปแบงค์ยิงคนนะพี่
เอ้าได้ตอน
ตอนนี้เหลือใคร
แบงค์เลี้ยนจัดเลยอะแบงค์เลี้ยนจัดเลยอะ
ไอ้แบงค์ยิงกูตาย ไอ้แบงค์ยิงกูตายนะ
ไอ้มันยิงคนได้ไม่ใช่เหรอ
ยิงไม่ได้
เอาถามพี่ตั้มพี่ตั้มยิงคนได้ไหม
ยิงไม่ได้
พี่ตั้มพี่ตั้มบอกยิงได้ตะกี้
ยิงไม่ได้ ตั้งกฎกติกาใหม่
ไอ้เหี้ย แม่งยิงกูตายโอ้โห
ไม่ไม่ อ้าวตะกี้มันผม
บอกแล้ว บอกแล้วถ้าถ้าใครยิงยิงก็มันก็โดนมันก็ตายง่ายกว่าโดนทีเล็กไง
เอ ออกง่ายกว่าทีเล็กไงแต่ทีนั้นไอ้พวกนู้นสู้กันเองเลย
ใช่ นั่นแหละบอกแล้วว่าถ้าให้วิ่งที่แค่ทีเล็กเนี่ยมันไม่ตายง่ายหรอกแต่ถ้าคนยิงกันมันตายไวกว่า
มันจะได้จบเร็วๆไง
อืม
แล้ว
ตอนตอนนี้เหลือใครบ้าง
ยังพี่ต้อม
ตอนนี้เหลือใคร
ก็เหลือแค่สองคนแล้วแหละก็เหลือไผ่ไผ่กับเราแหละ
เหยียบไปหัวหมู ไผ่ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
อ่านเล่าแล้ว
ไม่
เดี๋ยวสองคนน่ะวิ่งกันเนี่ย
พี่ พี่จะบอกให้ว่าพี่อ่ะ <laughs> พี่อยู่กับไผ่เว้ยพี่ตั้งใจรอให้เราตกลงมาเว้ย
โอ้ยเก็บเก็บของตัวเองปั๊บ
อีกตัวมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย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  ยุดสอย
ไอสัตว์เอ้ยทีเล็กไม่จะเล่นกูเหี้ยกูอุตส่าห์เข้ามาเก็บของ
เฮ้ยยุดสอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ต้อมมันเหลือใครเนี่ยเอาดีพี่ต้อมเหลือใครเนี่ย
เดี๋ยวสองคนมันเผื่อ
บอกแล้วเหลือไอ้ไผ่เนี่ย
ใครไม่ เอ้าไอ้เหี้ยแบงค์มึงจะยิงกูทำไมเนี่ยกูเข้ามาเก็บของไอ้ห่า
รีบเข้ามาเก็บทำไม
ใครเนี่ย
ยิงทีเล็กเล่นแม่งเลย เลี้ยนจัด อืม
แขน แขน เนี่ย เดี๋ยวออกมาจากเดี๋ยวมึงออกมาจากสนามยิงก่อนเดี๋ยวกูไล่ยิงมัน
เฮ้ยใจเย็น ทำพิษกันนะเว้ย
เออเดี๋ยวกูจะไล่ยิงแหละไล่ยิงไอ้แบงค์เหมือน กัน
เดี๋ยวตั้ง ใจเย็นทุกคนพี่ต้อมหมดยังนี่
ก็เหลือสองคนไม่ใช่เหรอ
เหลือใคร
ก็เหลือไผ่ ไผ่กับเราอยู่สองคนไม่ใช่เหรอไผ่กับไอ้เนี่ย
ตายแล้วมันยิงผมตายอ่ะ
เอาแล้วเหลือใครอ่ะ
เหลือไปกัน
เอาตายหมด
เหลือน่าจะเหลือแบงค์มั้งพี่
แบงค์ไหนอ่ะ
เอาแบงค์มาสองออกอยู่คนเดียวอ่ะที่เหลือผมไม่เกาะเลย
ไอ้แบงค์ไปไกลๆส้นตีนกูไอ้เหี้ยแบงค์
ไม่เห็นมีใครอยู่ในสนามสักคน ไหน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วแบงค์อยู่ไหน
ไอ้โกโจยิงไอ้แบงค์ไอ้โกโจยิงไอ้แบงค์
มันเลื่อนพี่ต้อมพี่ต้อมช่วยด้วย พี่ต้อม
แบงค์บินอยู่นี่เหรอ
โดนเลื่อน ผมโดนพี่ต้อมเขาลุมผม
นี่ อันนี้แบงค์ชื่อจีนนี่ใช่ไหม
หลาย แต่ ต้อมเขาทำร้ายผม
แสดงว่าแบงค์ชนะใช่ไหม
ใช่ ไม่ดูว่า ช่วยด้วย มามาให้ตั้งเซิร์ฟเลยเดี๋ยวออกไป
เนี่ย
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวให้ตั้งเซิร์ฟเลย
เป่าเป่าพลาสติกไอ้ไอ้ทีเล็กหน่อย
เออโจโจ
เรารักทำไมอ่ะเราจะยิงแบงค์กัน
เหี้ย
ไป
ไหม
โจ
กลับบ้านเลย
ปล่อยกู
แบงค์เลือกเอาอะไรของรางวัลเนี่ยแบงค์เอาของรางวัลอะไร
ไอ้เหี้ยโกโจ ได้นะไอ้เหี้ยโกโจมึงเจอกูไอ้เหี้ย
ได้ ให้เลือกแอมเบอร์แอมเบอร์หนึ่งแสนกับสัตว์สามตัวไหน
เอ้ย อืม เอาแอมเบอร์
โอเค
ไอ้โกโจมึงได้โกโจไอ้เหี้ยคีบกูไม่ได้
โจขอโทษ อย่าคีบเราเลย
ไอ้โกโจ ไอ้โกโจไอ้ไอ้โกโจคีบคีบไอ้แบงค์ไหมกูไอ้โกโจ
โจขอโทษ
ทำไม
เออ
ไอ้
ทำไมตรงนู้นมันน่า ทำไมตรงนู้นมันสนุกกันจังเลยวะ
ไอ้โกโจคีบไอ้แบงค์ โกโจไอ้แบงค์ไหมพี่ ไอ้โกโจคีบไอ้แบงค์ไหมกูโกโจ
มันคีบมันคีบพี่ต้อมมันมันเลื้อนพี่ต้อม ไปด้วยพี่ต้อม
ไอ้โกโจ ไอ้โกโจไอ้โกโจคีบไอ้แบงค์ไหมกูกูจะยิงแม่ง
เพื่อนรักหักเหรียญโหด
โอ้ยพี่ต้อม
ไม่ต้องไม่ต้องผมมีอะไรจะสารภาพเลยพี่
ไอ้โกโจอยู่เฉยโกโจ โจอยู่เฉยโกโจโกโจ
สารภาพอะไร
ต้องผมมีอะไรจะสารภาพเลยพี่
เอาพี่ไอ้เหี้ย
ทำอะไรผิดมา
ผมมีอะไรจะสารภาพพี่
สารภาพว่า
ไอ้
เหี้ย
ทุกคนในสนามโดนตีหัวแตกหมดเลย
ไอ้โกโจไอ้โกโจอย่าปล่อยมันลง
ฮะ
โกโจไอ้โกโจอย่าปล่อยมันลง
กูจะปล่อย
ไอ้โกโจอย่าไอ้โกโจอย่า
เฮ้ยโจปล่อยเนี่ย
โกโจอย่าปล่อยเราต้องล้างแค้น
อย่าขอร้อง
ไอ้เหี้ยตีหัวดังเป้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 งหมดเลยไอ้เหี้ยทุกคนเลยอะ
ไอ้โกโจอย่าปล่อย โกโจ ไอ้โกโจไอ้โกโจอย่าปล่อยโกโจอย่าปล่อย
เอาละครับ ได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกิจกรรมหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับกิจกรรมนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ
ไอ้โกโจอย่าปล่อยไอ้โกโจ